สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเซลล์อุ๋ยคูโบต้าบ้านดุงอีกเช่นเดิมจ้า จ้า มื้อนี้สิพาลูกค้ามารีวิวเบิ่งรถไถ รถเข้าใหม่จ้า เป็นรถไถมือสองรุ่น สี่สิบ แรงจ้า รุ่นยอดฮิตจ้า เป็นรุ่น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด SP จ้า ตัวนี้เข้ามาใหม่ค่ะ เป็นรถปีหกห้าจ้า ชั่วโมงการใช้งานน้อยมากจ้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งจ้า
จ้า รถคันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่จ้า เป็นรถล็อตใหม่เนาะจ้า รถคันนี้เป็นรถรุ่น สี่สิบ แรงจ้า รุ่น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด SP จ้า ตัวนี้เป็นรถเข้ามาใหม่จ้า เป็นรถปีหกห้าจ้า ใช้งานไปแค่หนึ่งพันกว่าชั่วโมงเท่านั้นจ้า จ้า คันนี้สิได้วางเงินดาวน์เพียงสี่หมื่นบาทเท่านั้นจ้า โปรโมชันช่วงนี้เนาะจ้า โปรคันนี้ลดเหลือเงินดาวน์เพียงสี่หมื่นบาทเท่านั้นจ้า ผ่อนได้นานสูงสุดถึงหกปีเลยเด้อจ้าคันนี้จ้า การผ่อนก็สามารถเลือกการผ่อนได้จ้า มีทั้งหลายรูปแบบจ้า บ่ว่าจะเป็นผ่อนเป็นแบบรายปี มีงวดย่อยจ้า ลูกค้าจะได้จ่าย การผ่อนลูกค้าจะได้จ่ายงวดย่อยจ้า ตั้งแต่เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สิบเอ็ด เดือนละสองพันบาทจ้า จ้า แล้วเดือนที่สิบสองเป็นงวดใหญ่ ลูกค้าจะได้จ่ายต่างหากเนาะจ้า อยู่เจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบสามบาทจ้า ผ่อนนานจ่ายจนครบแบบนี้จนครบหกปีเด้อจ้า ส่วนลูกค้าอยากได้ผ่อนเป็นแบบรายเดือนก็มีให้เลือกจ้า ผ่อนเป็นรายเดือนเนาะจ้า มันจะตกเดือนละเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบหกบาทจ้า ผ่อนนานสูงสุดเจ็ดสิบสองงวดหรือว่าหกปีจ้า จ้า แต่ว่าหากว่าลูกค้าท่านใดสนใจรถรุ่นอื่นหรือว่าสนใจคันนี้ก็โทรมาสอบถามเซลล์อุ๋ยเข้ามาได้เด้อจ้า เบอร์โทรเดี๋ยวถิ้มให้ด้านล่างจ้า เบอร์โทรกับ ไอ ดี LINE ใช้เบอร์เดียวกันจ้า เบอร์ ศูนย์เก้าแปด หนึ่งศูนย์สาม เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์จ้า จ้า ลูกค้าก็โทรมาสอบถามรายละเอียดได้จ้า เพราะว่าอยู่ร้านมีรถหลายคันให้เลือกเนาะจ้า จ้า ร้านคูโบต้าบ้านดุงเด้อจ้า เปิดให้บริการจันทร์ถึงเสาร์จ้า จ้า มีรถเข้ามามือสองเติมสต็อกให้ทุกมื้อจ้า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเซลล์อุ๋ยเข้ามาได้เลยเด้อจ้า เดี๋ยวจะหารถคันงามงามไว้รอท่าลูกค้าจ้า ลูกค้าก็อยากได้ก็ลองมายื่นเรื่องยื่นเอกสารเฮ็ดเรื่องได้ค่ะ เบอร์โทรเดี๋ยวถิ้มไว้ให้ด้านล่างเด้อจ้า ทวนอีกรอบหนึ่งจ้า ศูนย์เก้าแปด หนึ่งศูนย์สาม เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์จ้า เบอร์โทรกับเบอร์ ไอ ดี LINE เป็นเบอร์เดียวกันเด้อจ้า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเซลล์อุ๋ยเข้ามาได้เลยเด้อจ้า เดี๋ยวจะพาเลือกรถลูกค้าจะสั่งจองออนไลน์